คุณ SPRUNKI น่ารักจังเลยวันนี้นะนะฉันจะแต่งตัวเป็นคุณ SPRUNKI
บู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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
บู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 
เอ้าปุ๊กปิ๊กไม่อยู่เหรอ
ว่าไงโบบู
พี่ฝนครับปุ๊กปิ๊กออกไปเดินเล่นข้างนอกแต่เช้าแล้วล่ะครับ
พี่ฝนหยิบโน้ตบุ๊กมาทำไมอ่ะ
คือว่านี่ไงพี่ฝนอยากแต่งตัวเป็นคุณ SPRUNKI น่ารักน่ารักมากน่ะ
เราแต่งตัวเป็นคุณ SPRUNKI ก็ได้เหรอ
ใช่ได้อย่างแน่นอนมาโบจอร์จปุ๊กปิ๊กพี่เอกเราแต่งตัวเป็นคุณ SPRUNKI กันดีกว่า
แต่ว่าปุ๊กปิ๊กออกไปตั้งแต่เช้าแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับปุ๊กปิ๊กบอกว่าจะออกไปเดินเล่นที่หน้าบ้านนะครับ
บู
โบบอกว่าปุ๊กปิ๊กไม่ชวนโบเลย
ออกไปเดินเล่นหน้าบ้านเนี่ยนะ วันนี้มีความสุขจังเลยนะฉันซื้อน้ำมะนาวมาให้ลอล่าด้วยลอล่าเป็นไงมั่งจ๊ะอร่อยไหม
อร่อยมากๆเลยค่ะเย็นชื่นใจดีนะ
นานๆลอล่าถึงจะว่างออกมาเดินเล่นกับปุ๊กปิ๊กทั้งทีนะ
จ้าจ้าจ้าวันนี้ก็ออกมาเล่นด้วยกันแล้วนะ
อยู่ไหนกันนะปุ๊กปิ๊กพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กนายอยู่ไหนของนาย
มีความสุขจังเลย
อ๋ออะเดี๋ยวอะเดี๋ยวก่อนนั่นนั่นไง
ปุ๊กปิ๊กอยู่กับลอล่าเหรอ
<laughs> ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก วันนี้ดูนายแต่งตัวหล่อจังเลยนะ
ใช่แล้วฉันหล่อทุกวันเอ๊ะใครนะเสียงคุ้นๆอ้าวพี่ฝนมาตอนไหนเนี่ย
ฉันเอง พี่ฝนมากินน้ำมะนาวด้วยกันไหมคะพี่ฝนพี่เอกโบแล้วก็จอร์ด
ก็ดีเหมือนกันนะว่าแต่ว่าพี่ฝนมีเรื่องมาตอนนี้ทุกคนมีเรื่องมีเรื่อง
มีเรื่องที่ไหนไม่มีเรื่องอะไรสักหน่อยพี่ฝนแค่จะบอกว่ามาเล่นแต่งตัวกันไหมอ่ะ
ฮะเล่นแต่งตัวกันอย่างนั้นเหรอพี่ฝน
ใช่เล่นแต่งตัวเป็นคุณ SPRUNKI
แบบนี้ก็เท่เลยฉันแต่งยังไงก็เหมือนอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกเราออกไปหาอุปกรณ์แต่งตัวกันดีกว่า
ถูกต้องเลยว่าแต่ว่ามีกี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนเลยนะพี่ฝน
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้มีสีครบแล้วทั้งสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีเทาแล้วก็สีขาว
แล้วจะต้องเริ่มจากอะไรก่อนล่ะพี่ฝน
นี่ไงสติกเกอร์แล้วก็อุปกรณ์แต่งหน้า
ถ้าเป็นสติกเกอร์แล้วก็ของฉันจะเป็นหน้าแมวแมวได้มา
ส่วนลอล่าก็จะเป็นหน้าแมวเหมือนกันนะคะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ
จริงด้วยลอล่ากับปุ๊กปิ๊กก็เป็นสีขาวกับสีเทาไปแล้วกันนะ
พี่ฝนเป็นสีแดง
พี่เอกก็ต้องหยิบสีเขียวมา
ใช่แล้วแหละครับจอยก็จะเป็นสีเขียวเหมือนกับพี่เอกนะครับ
สีเขียวมีสองคนนี่นาเขามีเขียวเวอร์ทาเลียแล้วก็เป็นลามเลมอนน่ะ
มีตั้งหลายสีแบบนี้พวกเราเลือกไม่ถูกแหละ
บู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 
พวกปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าอย่าลืมสีส้มของโบด้วย
สีส้มอย่างนั้นเหรอ
นายเป็นได้ทั้งสีส้มแล้วก็สีเหลืองเลยนะโบนะ
ใช่เพราะฉะนั้นตอนนี้เราแต่งตัวตามสีประจำของพวกเราก่อนก็แล้วกัน
อันนี้คือปากกาอะไรอ่ะ
ปากกาเขียนคิ้ว
ปากกาเขียนคิ้วอ้าวคิ้วพี่เอกกลายเป็นสีเขียวไปแล้ว
แล้วก็ที่ทาปาก
ที่ทาปากหรือว่าลิปสติกอะเหรอ
ใช่ลิปสติกนี่ไงสติกเกอร์สีขาวก็มา
ตอนนี้ของฉันเป็นสีดำไปแล้วนะหน้าของฉันนะ
ได้เลยได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราจะต้องแต่งตัวเป็นคุณ SPRUNKI ตามสีออกมาอย่างน่ารักแน่ๆแหละ
แล้วชุดยังไม่มีเลยพี่ฝน
ชุดยังไม่มีอย่างนั้นเหรอ
ใช่ยังไม่ได้มีชุดเลย นี่มีหูฟังด้วยนะ
ใช่มีหูฟังด้วยเพราะฉะนั้นเราหาอ c เซสซอรี่ไปเพิ่มเติมอุปกรณ์ก่อนดีกว่า
ได้ได้ได้ ตอนนี้ได้หูฟังมาแล้วต่อไปจะต้องหยิบอะไรมาเพิ่มละเนี่ย
ลอล่าคิดว่าเราอาจจะต้องถ่ายรูปด้วยกันด้วยนะคะ
ถ่ายรูปน่าจะเป็นตอนท้ายสุดนะนะ
นี่นี่พี่ฝนเจอหุ่นยนต์ robot
หุ่นยนต์ robot เนี่ยนะพี่ฝน
ใช่ก็จะมีคุณ SPRUNKI ที่เป็นหุ่นยนต์ robot ด้วยนี่นะ
จะพาไปด้วยงั้นเหรอ
ใช่พาไปด้วยเลยดีกว่าอยากจะบอกว่าเราจะต้องแวะร้านรองเท้านี่พี่ฝนเจอรองเท้าสีขาว
ของพี่เอกเจอรองเท้าสีเขียวแล้ว
ลอล่าได้รองเท้าสีขาวสวยจังค่ะ
รองเท้าสีดำมีเยอะมากมาย ฉันเลือกคู่นี้ละกัน
ส่วนรองเท้าสีแดงนั่นไงฉันมองเห็นที่หางตา
บูบูบู
ว้าวสวยจังเลย
ไหนอะพี่ฝน
นู่นไงอยู่ด้านบนนั่นเลย
แต่ว่าในตู้นี่ก็สวยนะเนี่ย
ใช่ในตู้นี่ก็สวยสีส้มก็มีนี่สีแดงมีโบด้วยสวยมากเลย
เชิญเลยนะครับคุณลูกค้า เรามีรองเท้าหลากหลายประเภทให้เลือกซื้อนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะเราได้รองเท้าที่ต้องการแล้วนี่ไงโบสีขาวคุณ SPRUNKI ไว้
แบบนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
ลอล่าชอบโบสีขาวมากเลยค่ะ
น่ารักจังเลยนะลอล่า
ใช่ลอล่าน่ารักมากเลย
บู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 
พี่เอกปุ๊กปิ๊กโบนี่ฉันเจอแล้วอุปกรณ์เสริมของโบนี่เลย
ฮะ อะไรอะพี่ฝน
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
เหมือนหิ่งห้อยเลย
ใช่น่ารักมากเลยเนี่ย
เราไปใส่ได้หรือเปล่า
อืมน่าจะใส่ได้นะโบเก็บไปก่อน
ถ้างั้นเก็บใส่มาก่อนดีกว่า ไป เราไปหาของอย่างอื่นกันต่อนะทุกคนนะ
ได้เลยได้เลยเรายังขาดอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ย
ยังขาดเสื้อผ้าไง เสื้อผ้ายังมีไม่ครบอ่ะ
เสื้อผ้าอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องที่นี่เป็นชุดเสื้อผ้าไอดอลน่าจะมีแต่ของลอล่านะ
อืมถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องไปหาอุปกรณ์อย่างอื่นเพิ่มเติมดูนั่นสิลอล่าได้ของมาเพิ่มอีกแล้ว
งั้นตรงนี้น่าจะเป็นชุดของฉันสินะ สีออกดำๆเนี่ย
ว้าวชุดนี้พอนายใส่แล้วก็เท่เหมือนกันนะปุ๊กปิ๊ก
ฉันเท่ทุกชุดอะ
เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องหาชุดสีแดงแล้วก็สีเขียวด้วยล่ะ
ก่อนอื่นไปจ่ายตังค่าเสื้อผ้าให้ปุ๊กปิ๊กก่อนนะ
คือว่าพวกเราสั่งซื้อชุดนี้นะคะ
ได้เลยนะคะ ชุดนี้ราคาเท่านี้ค่ะ
ว้าวมีชุดเสื้อผ้าอย่างสวยเหมาะกับปุ๊กปิ๊กกับลอล่าด้วยและที่สำคัญนี่ <laughs> พี่หวันเจอมงกุฎดอกไม้แล้ว
ให้พี่เอกเป็นคุณเวอร์ทาเลียงั้นเหรอ
ใช่คุณวัวทะเลเขาน่ารักมากเลยเขามีมงกุฎดอกไม้ด้วยนะ
อ๋อจริงสินะ สีเขียวน่าจะมีอยู่คนหนึ่งที่เขามีมงกุฎดอกไม้ด้วยอ่ะ
แล้วก็คุณลาม
ถ้างั้นจอร์จนายต้องเป็นลามแล้วล่ะ
ได้เลยครับจอร์จเป็นได้ทุกอย่างที่เป็นสีเขียวครับ
พี่ฝนใส่รองเท้าสีแดงแล้วอย่างเท่เลย
นี่แล้วก็เขียนคิ้วด้วย
ทำไมคิ้วเป็นสีม่วง
ทาลิปสติกด้วย
<laughs> มีทาลิปสติกด้วยเหรอ
ใช่นี่ไงนี่ไงเท่หรือเปล่า
อืมถ้าอย่างนั้นพี่เอกขอแต่งหน้ามั่งนี่มาร์คเข้าไป
นี่ไงเหมือนมากเลย
จะเหมือนคุณวัทเลียแล้วเหรอ
นี่ไงแล้วก็รองเท้าสีเขียวแตงโม
ฮะพี่ฝนมีหูฟังสีม่วงด้วย
ก็จะได้เป็นหนามไง
อ๋อเป็นแทนหนามใช่เปล่า
ใช่เป็นแทนหนามไง
แล้วก็ปุ๊กปิ๊กก็กำลังใส่ชุดสีดำนะอย่างเท่เลยอะ
เท่มากๆเลยแล้วปุ๊กปิ๊กนายเหมาะกับชุดนี้มากเลย
ฉันเท่อยู่แล้วอะ thank you thank you
อันนี้คืออะไรอ่ะ
หูฟังไง
อันนี้คือหูฟังเหรอฉันว่าน่าจะไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เหรอ
อันนี้คือสร้อยคอ
ก็หูฟังไงฉันคล้องไว้ที่คอ
แล้วที่สำคัญนะหลังจากนั้นนะฉันจะต้องไปแต่งตัวเพิ่มเติม
พี่ฝนทำอะไรเนี่ย
นี่ไงหาเสื้อผ้า
แล้วทาสีตัวเดี๋ยวให้แดงเนี่ยนะ
ใช่เราจะได้เหมาะกันกับคุณ SPRUNKI เรดไง
แล้วชุดพี่ฝนจะเป็นสีแดงงั้นเหรอ
นี่ไงชุดสีแดงมาแล้ว
เนี่ยนะชุดแดง
นี่ไงชุดแดง
ตอนนี้แทบมองไม่เห็นแล้วนะเนี่ย
มองเห็นสวยมากเลยเป็นสีแดง
โหแดงมากเลยอะ
ตอนนี้พี่ฝนเป็นคุณ SPRUNKI สีแดงเต็มตัวแล้วล่ะอย่างเท่เลยล่ะขอบอก
โอเคโอเคงั้นต่อไปพี่เอกก็จะเข้าไปแต่งตัวเป็นคุณเวอร์ทาเลียสีเขียวบ้าง
อ่ะได้เลยได้เลยนี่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 เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็จะต้องเปลี่ยนด้วย
ต้องเปลี่ยนผมเป็นสีเขียวเหรอ
ใช่แล้วก็จะต้องเปลี่ยนสีเขาเรียกว่าอะไรนะกางเกงให้กลายเป็นสีเขียวด้วย
แล้ว ที่ทาสีมานี่สามารถลบออกได้
ลบออกได้อย่างแน่นอนเลยวันนี้เรามาเล่นแต่งตัวกันก่อนไง
<laughs> ตอนนี้พี่เอกจะเป็นเดอะฮักอยู่แล้วนะ
นี่ดอกไม้อันนี้เหมาะที่สุดเลย
เอาเปลี่ยนดอกไม้อีก
แล้วที่สำคัญเดี๋ยวเดี๋ยวขอหากางเกงก่อน
กางเกงไหนอ่ะ
นี่ไงชุดนี้ดีกว่า
อ๋อชุดนี้อะนะ
ใช่แล้วก็ลอล่าตอนนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้านิดหน่อยนะคะ
ให้ลอล่าเป็นชุดสีขาวเหรอพี่ฝน
ได้เลยค่ะลอล่าจะต้องเป็นคุณ SPRUNKI สีขาวสวยๆนะคะ
ใช่เลยเนี่ยแบบนี้เลยเนี่ยทุกคน
ใช่แบบนี้เลยแล้วก็หาอุปกรณ์เสริม accessory ที่เป็นสีเขียวนี่มาแล้ว
สีเขียวที่ไหนต้องสีขาวไม่ใช่เหรอ
ใช่ สีขาว
ต้องสีขาว
<laughs> อ่ะปุ๊กปิ๊กนายแต่งตัวเรียบร้อยแล้วยังอ่ะ
ฮะไม่ต้องไม่ต้องฉันแต่งเองอย่าอย่าเดี๋ยวฉันแต่งเอง
นายจะเป็นคุณ SPRUNKI แมวเหมียวสีเทาใช่ป่ะ
ใช่เราไม่สามารถจะใช้สีดำได้เพราะจะมองไม่เห็นหน้ากันเพราะนั้นฉันจะใช้แค่สีเทาโทนนี้พอ
โอ้โหแต่งออกมาแล้วก็เท่เหมือนกันนะปุ๊กปิ๊ก
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วย้อมผมด้วยนี่เทปะล่ะ
ย้อมผมให้กลายเป็นสีเทาว้าวสวยจังเลยตอนนี้พวกเราแต่งตัวเป็นคุณ SPRUNKI ตามสีไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเทาสีเขียวแล้วก็สีขาว
บู
ปุ๊กปิ๊กนายเป็นสีเหลืองกับสีส้มอ่ะ
บู
ใช่แล้วใช่แล้วนายเป็นไซมอน
เดี๋ยวก่อนฉันเป็นสีเทาเจ้าโบ้ต่างหากที่เป็นไซมอนน่ะ
<laughs> สีเหลืองไงบ้าเป็นไซมอนใช่แหละ
เดี๋ยวก่อนนะ
เราสามารถนี่เลยถ่ายรูปออกมาพร้อมกันได้
แล้วจะถ่ายยังไงเนี่ยพี่ฝน
ถ่ายอย่างนี้แหละนับหนึ่งนับสองนับสามบ้าถ่ายรูปให้ฉันหน่อยแล้วครับ
บู
พี่ฝนครับจอดถ่ายรูปด้วยคนครับ
รู้สึกว่าปุ๊กปิ๊กกับลอล่าจะอยู่ด้านหน้าบังเราไปแล้วอ่ะพี่ฝน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้เราจะต้องถ่ายรูปไปที่ระทึกกันทั้งหมดเลยจอร์จปุ๊กปิ๊กแล้วก็โบแล้วก็ลอล่ามาถ่ายรูปด้วยกันนะ
ถ้าอย่างนั้นฉันกับลอล่าขอยืนด้านข้างละกัน
วันนี้พวกเราแต่งตัวกันเท่มากเลย